วันนี้พี่จะมาฟาร์มดาบเรนโกคุ mastery 1ถึง350 กันเลยนะทุกคน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Blox Fruits นั่นเองยาฮู <laughs> เน่วันนี้เราจะมาฟาร์มนี่กันนะทุกคน mastery เรนโกคุเน่ดาบสุดเท่ปรับใหม่มานะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันดีกว่าเนาะอันดับแรกเราเปลี่ยนเป็นผลฟ้าก่อนนะทุกคน ผลฟ้านี่ฟาร์มดีสุดแล้วนะทุกคน มาเปลี่ยนกันเลย มา ย่อแปลงร่างเราขอ bug ก่อนนะทุกคนไม่รู้มันจะ bug ได้หรือเปล่านะ เรามาลองกัน 3 2 1ก็จะ นี่ bug ได้นะทุกคน ถ้าถือก็จะถือเป็นด้านหน้านะทุกคน เหมือนเคนโดเลยทุกคนแต่ทำมาสวยมากอะดำแดงอะเป็นดาบไฟนะทุกคน ปานเพลิงนะ เรามาดู damage นะทุกคนเท่าไหร่ เฮ้ย2,600เท่ายามะเท่าซูชิตะเลยครับแรงครับแรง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  นี่แน่มันเป็นดาบระดับอะไรอะขอดูก่อนนะ สีม่วงนะครับเป็นดาบระดับสีม่วงนะ ไม่ใช่ดาบระดับสีแดงนะครับ วิธีหาก็คือไปที่โลก2ครับแล้วก็ไปตีบอส คุซันครับที่มันอยู่เกาะน้ำแข็งนะเกาะปราสาทน้ำแข็งอ่ะแล้วจะ drop hidden key มาครับเป็นกุญแจ มันจะมีกุญแจ2อันครับมันจะมี library key กับ hidden key นะครับ hidden key เอาไว้ปลดล็อกกล่องเลโกคุนะครับกล่องเลโกคุจะซ่อนอยู่ในปราสาทนั่นแหละครับด้านบนนะครับ แล้วกุญแจมาแล้วก็เอาไปเปิดกล่องนะน้องนะเราก็จะได้ดาบสุดเท่สุดอันตรายอย่างนี้มายังไงล่ะ ท่าแรกใช้ mastery 150เลยนะครับ ชื่ออะไรอะ Demon Slayer เฮ้ยนักล่าปีศาจอย่างนั้นหรือเฮ้ยเราจะเป็นนักล่าปีศาจกัน <laughs> มันเกี่ยวกับวันพีซยังไงอ่ะ อันนี้ไม่รู้เลยนะ <laughs> คนทำเกมเขาแบบน่าจะ collab กับ Demon Slayer นะทุกคน น่าจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับวันพีซครับวันพีซไม่มีดาบเรนโกคุครับ <laughs> อาคเดโรซูเบโว โฮเอ เคยดูไหมทุกคนที่โซโลร้องฮะโฮเอ จะบ้าไปทุกคนผมขอฟาร์มจนถึงได้ท่าแรกนะเรามาเจอกันไป let's go อ่ะทุกคนครับเรา mastery 150แล้วนะเราใช้ท่าแรกได้แล้วทุกคนเราลองไม่กดค้างก่อนนะ มา3 2 1ย่า อุ้ยเผาด้วยทุกคน 5,500 เฮ้ย โคตรแรง 5,500 ตอนแรก 5,200 ครับแล้วก็ติดเผาขึ้นมาอีก300ครับเราลองกดค้างสิ ชาร์จไว้อย่างนี้นะทุกคนเอาดาบไขว้หลังแล้วก็จุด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 พุ่งไปฟัน 5,500 เท่าเดิมครับชาร์จไม่เกี่ยวครับชาร์จไม่เกี่ยวนะ แต่เท่นะครับเท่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 เรามาดูระยะการพุ่งนะครับมันจะพุ่งไกลแค่ไหน ลองยืนอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยโดนครับโดนไกลครับไกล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  ไกลมากไกลมาก สุดยอดต้องเป็นดาบที่ทุกคนต้องมีนะทุกคน เขาน่าจะเอาไป PVP นะทุกคนมันน่าจะโหดนะครับเห็นหลายๆคนเอาไป PVP กันนะครับ ราคาหัวโหดนะ เพราะดาบมันแรงครับดาบมันแรงมากเนี่ยจุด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  นี่อ่ะต่อ combo ง่ายเลยครับ เอาไป combo กับหมัด God ครับหมัด God human นะ combo สบายเลยอะทุกคนย่อย่อย่อถ้าต่อไปใช้ mastery 350เลยอ่ะ โอ้จะเยอะไปไหนอ่ะอย่างเยอะอ่ะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีมาคูณ2นะครับพี่เติมมาคูณ2มาแล้วเนี่ยตีเลยตีเลย ดอกโบนมาด้วยพี่จะฟาร์ม bone นะครับเดี๋ยวเราไปตีบวกดาบเด็กโกคู่กันเนาะ ว่าใช้อะไรบ้างแล้วก็จะแรงขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้ที่มันแรงเพราะเราใส่ผ้าคลุมคาตาคุรินะครับบวก พลังผลปีศาจกับพลังดาบ 15% นะครับแล้วก็บวก ฮาคิสังเกตอีก2อันนะครับอีก2หน่วยนะ เอาทุกคนครับตอนนี้ mastery 251แล้วนะเรามาดู damage กัน damage เท่าไหร่ละ น่าจะแรงขึ้นเยอะเลยครับน่าจะแรงขึ้นเยอะนะ หุ้ย2,839เฮ้ย โคตรแรงอ่ะ จะถึง 3,000 ไหมเนี่ยดาบเนี้ยทุกคน เฮ้ย โคตรแรงอ่ะแรงจริงแรงจริงดูซิ skill จะแรงขึ้นไหมทุกคน เฮ้ยย่า ย่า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 ตอนแรก 5,500 นะ อู้ 5,700 แรงขึ้น200ครับ <laughs> อย่างน้อยก็แรงขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ผมก็ได้ bone มาเยอะเลยนะมัน drop ทีละ4ทีละ5เลยครับดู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 ตอนนี้มี bone เท่าไหร่แล้วอ่ะขอดูก่อนนะ bone 3,600ครับ วันนี้น่าจะฟาร์มถึง 4,000 นะ พี่เอา bone ไปตีบวก ดาบที่แล้วอะดาบอะไรนะ ดาบที่แล้วเราฟาร์มดาบอะไรกันนะดาบเคียวครับเคียวมันใช้800เลยนะโอ้ยอย่างเยอะแล้วพี่ก็เอาไปรี stat รีเผานะครับ นี่นะนี่นะ พี่ไลฟ์เสร็จไลฟ์ทุยไลฟ์สดทุกเย็นนะครับใครอยากดูก็มาเข้ามาดูได้นะทุกคนฝากติดตามด้วยนะใครเข้ามาดูใหม่อ่ะกดไลค์ด้วยเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหม ถ้าไม่กดติดไลค์จะเจอ Demon Slayer อย่างนี้นี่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 นะ <laughs> พี่จะเข้าไปตัดคอเลยนะน้อง <laughs> ฝากกดติดตามด้วย ไม่งั้นจะโดนตัดคออสูร อย่างนี้นี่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  โคตรเท่ทุกคนผมชอบมากเลยท่าแรกอะพุ่งเข้าไปฟันชับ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  ตัดคออสูร <laughs> โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายโคตรเท่ไปทุกคนผมขอฟาร์มต่ออีกนิดนึงนะแล้วเรามาเจอกันไป let's go เอาละครับทุกคนเรา mastery 350เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยาฮู <laughs> เราได้ bone มาเท่าไหร่อ่ะโอ้เป็นไง 4,000 จริงด้วยเห็นไหมผมบอกละ ดูดิ damage เท่าไหร่ อู้ 2,900 แรงนะครับแรงแรงแรงขอจัดการหน่อยสิ มาเราใช้ skill X ได้ทุกคน skill X เป็นไงนะยังไม่กดค้างนะทุกคน ยอดย่า 4,000 4,600 4,500 5,000 5,300 5,700 โอ้ 5,700 skill เนี่ย 5,100 5,800โอ้หมื่นกว่าเลยนะทุกคน11,000เลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องกดค้างกดค้างเหมือนว่า skill X จะกดค้างได้นะครับมาลองกันนะ เฮ้ย มานี่มานี่เอาตรงนี้ดีกว่า นี่นะทุกคนชาร์จนี่มีสะเก็ดไฟด้วยทุกคน ซูโยกุ นาเดมู <laughs> ปล่อยไปเลยฟูง 5,400 5,700โอ้ย6,000อุ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นชาร์จแล้วแรงขึ้นนะครับเป็นกองเพลิงเลยนะถ้าไม่กดค้างจะเป็นการเป็นแบบเป็นลูกไฟไม่ใช่เป็นลูกไฟดิเป็นไฟเป็นแถวตรงนะทุกคนเป็นเส้นตรงนะครับแต่ถ้า เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถ้ากดเนี่ยถ้าไม่กดค้างจะเป็นอย่างนี้นี่จะเป็นไฟแถวตรงอย่างนี้กองไฟยาว8 เมตร <laughs> หลวงปู่เข็มถ้ากดค้างจะเป็นสามเหลี่ยมนะทุกคนเป็นทรงกลวยอ่ะเป็นไฟปล่อยไปด้านหน้าเดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวกดให้ดู รอแป๊บรอแป๊บอย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้เลยเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปเกาะแรกกันทุกคนไปเกาะแรกนะไปตีบวกกันทุกคนไป let's go อ่ะทุกคนครับเรามาถึงเกาะแรกแล้วนะเกาะพอร์ตทาวน์นั่นเองเกาะท่าเรือนะทุกคนมาพี่ ขอดูหน่อยครับพลังดาบ อุ้ย ใช้อะไรอ่ะ โอ้ใช้เขี้ยวแวมไพร์ทุกคนครับใช้เขี้ยวแวมไพร์นะใช่ vampire fang ไหมอันนี้น่าจะเป็น vampire fang นะครับ เขี้ยวแวมไพร์นะ8อันเลยนะครับที่โลก2นะเกาะซอมบี้อะครับแล้วก็ แมกมาโอ สเก็ตแมกมา20อันครับเพิ่ม damage 8% เลยนะเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มนะครับไปฟาร์มนอกรอบเนาะแล้วเรามาตีบวกกันเนาะ เป็นดาบระดับ Legendary นะครับ เอาละทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย